แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 มาอัปเดตโอนเงินเยียวยาต่อเนื่อง ล่าสุดโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้วันนี้ 7.1 หมื่นครัวเรือน พรุ่งนี้อีก 1.2 แสนครัวเรือนรวม 5 จังหวัดด้วยกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ กดส่งกำลังใจกันด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้เปิดเผยนะคะว่าจาก ที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 67 ครัวเรือนละ 9,000 บาทเพิ่มเติม เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยข้อมูลเมื่อวันที่ 3 มกราคม 68 ธนาคารออมสินได้โอนเงินเข้าบัญชีผู้ประสบภัยรอบที่ 4 ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่สำเร็จแล้วจำนวน 94 ครัวเรือน เป็นเงิน 846,000 บาทนะคะ สรุปโอนแล้ว 4 ครั้งด้วยกัน 166,889 ครัวเรือน 1,502,001 บาทนะคะ โดยสรุปภาพรวมการจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในช่วงฤดูฝนปี 67 นะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา มีประชาชนลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น 1,119,485 ครัวเรือน ผ่านการประชาคมหมู่บ้านแล้ว 671,570 ครัวเรือน ผ่านการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอ หรือกชพอ.แล้วนะคะ 436,185 ครัวเรือน และผ่านการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัด หรือกชพจ.และส่งข้อมูลให้ปภ.แล้วจำนวน 362,774 ครัวเรือน ซึ่งปภ.ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินแล้วจำนวน 362,373 ครัวเรือน และธนาคารออมสินโอนเงินให้กับผู้ประสบภัยแล้ว 4 ครั้งด้วยกันนะคะ จำนวน 166,889 ครัวเรือน เป็นเงินกว่า 1,502,001 บาท โอนเงินเยียวยาน้ำท่วมครั้งที่ 5 และ 6 อีก 193,257 ครัวเรือน ทั้งนี้ธนาคารออมสินจะโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งที่ 5 ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ตรัง สงขลา และยะลา จำนวน 71,422 ครัวเรือน ในวันนี้ 6 มกราคมนะคะ และโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งที่ 6 ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช และยะลา จำนวน 31,835 ครัวเรือน ในวันที่ 7 มกราคม 2568 ทั้งนี้ปภ.ขอเน้นย้ำ 16 จังหวัด ที่ได้รับการจัดสรรเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในช่วงฤดูฝนปี 67 เพิ่มเติม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา เร่งดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลผู้ลงทะเบียนที่ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือนะคะ ให้เป็นไปตามขั้นตอนและหลักเกณฑ์ที่กำหนด และให้จังหวัดประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบ ตรวจสอบข้อมูลดำเนินการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ และถูกต้องสำหรับประชาชนที่ประสบอุทกภัยเข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะรัฐมนตรีกำหนด แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยื่นคำร้อง ขอรับความช่วยเหลือ ขอให้รีบดำเนินการลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 15 มกราคม 68 นี้ โดยสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ทั้งแบบ Online และ Onsite โดยแบบ Online ผ่านเว็บไซต์นะคะ และ Onsite ได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ในส่วนของเว็บไซต์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เช็คโอนเงินเยียวยาเพิ่มเติมสำหรับน้ำท่วมนะคะ ล่าสุดโอนมาถึงรอบที่ 4 5 6 กันแล้วนะคะ มีจังหวัดไหนบ้าง เช็คอัปเดตได้ในคลิปนี้ อัปเดตวันนี้ 6 มกราคม 2568